สัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการประดิษฐานในที่สมควรแล้วจึงบังคม ธุลีบาทพระศาสดา ขอ พร อันประเสริฐ วรเลิศมโหรา โปรดสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชญ์สู่ธรรมะ อันรู้จริง โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชน บรรยา นี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนา เถิดกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
<coughs> นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วมาเทศน์ตรงนี้ ที่สามบ่ท่านเจ้าคุณ มาเทศครั้งที่สามที่สี่แล้ว ก็พวกเรา <coughs> ก็ปฏิบัติ เดือนละกี่ครั้ง5 ครั้ง4 ครั้ง ครั้งละกี่วัน ก็วันนี้ก็ จะมาคุย จะมาเทศก็ได้คุยก็ได้ปรารภก็ได้ มันมีสองอย่าง ที่จะมาคุยเรื่องวิธีการภาวนา ดังนั้นการภาวนาเนี่ยเพราะเป็นเรื่องสำคัญอยู่ เพราะศาสนาเราเป็นศาสนาสมาธิ แต่ทางนั้นคนที่พุทธศาสนาของเราพุทธบริษัท ต้องคำนึงถึงว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาสมาธิ แทนที่พวกเรามานั่งสมาธิถูกต้องที่สุดแล้ว นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ วันนี้เราจะพูดเรื่องคำว่าสรณะของเรา พุทธสรณะ ธรรมสรณะ สังฆสรณะ คือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะของเรา แต่ตอนนี้ก็ ต้อง ขอนมัสการท่านเจ้าคณะจังหวัด หรือพระเถรานุเถระ แล้วก็เจริญพรญาติโยม ที่มีความใส่ใจ ในการภาวนาของเรา ทั้งผู้อายุมากอายุน้อย อุตสาหะพยายามกันมา ก็ถือว่าการภาวนาเนี่ย เป็นหนทางดีที่สุด ในชีวิตของเราที่จะต้องตายจากโลกนี้ไป และเราจะภาวนาอย่างไร เกิดแล้วตายไปไม่ต้องมาเกิดอีก อันนี้สำคัญ ทุกคนก็ไม่มีใครอยากเกิด ตั้งแต่ตรงหลวงปู่มั่น หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่ดูล หลวงปู่มหาบัวครูบาอาจารย์หลวงพ่อพุธ ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดี ต่อไปนี้ จากหลังนี้ก็ คนเกิดมาที่หลังถามว่าโชคดีเหมือน พวกเราไหม ก็คงจะไม่โยม เพราะครูบาอาจารย์รุ่นนี้มรณภาพไปหมดแล้ว อยากจะได้หลวงปู่มั่นก็ไม่ได้ อยากจะได้หลวงปู่ดูลก็ไม่ได้ อยากจะได้หลวงตามหาบัวก็ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้เพราะท่านไปเรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้นในยุคปัจจุบันนี้ มันก็เหลือไม่เท่าไหร่ เหลือไม่เยอะ ก็มีผู้เป็นเสาหลักเอกก็คือหลวงพ่อวิริยัง เป็นเสาหลัก ที่ยิ่งใหญ่ เขาเรียกเสาทองคำ มาเป็นเสาทองคำที่นำพาเรา เดินตามรอยของครูบา อาจารย์ ตั้งแต่ หลวงปู่มั่นทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง พระองค์ท่านก็อายุร้อยแล้วร้อยกว่าแล้ว อย่างเงี้ยทำไง ท่านอุตส่าห์ ทำให้พวกเราตั้งคำว่าจิตตานุภาพ มาตั้งตำหนักจิตตานุภาพในวัดป่าสาลวัน นะเพื่อให้เป็นแหล่ง เรียนรู้เป็นแหล่งฝึกฝนอบรมสมาธิ นะให้เข้าใจคำว่าสมาธิจิตตานุภาพคือพลังของสมาธิ นะก็เป็นผู้เป็นประธาน ในตำหนักนี้ก็คือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อกำปอนเรา คือเป็นผู้เป็นประธาน นะผู้เป็นประธานฝึกฝนอบรมสมาธิมาแล้ว เพื่อมาเป็น ผู้นำทั้งจิตวิญญาณของเราเข้าไปสู่สมาธิ นะและญาติโยมทั้งหลายเป็นครูสอนสมาธิ ก็เหมือนกัน นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้เราจะฝึกสมาธิอย่างไร ที่จะฝึกแล้ว ได้เจอทำง่ายที่สุด เนี่ยอาตมาเอง คือที่อาตมาก็จำเป็นต้องเอามาพูดให้โยมฟัง โยมฟังก็อยากให้โยม ได้หาวิธีปฏิบัติของตัวเอง เพราะการฝึกสมาธิ ความจริงถ้าเอาง่ายๆถ้าเป็นไปได้ถ้าเตรียมการไว้ อาตมาก็จะสอนง่ายที่สุด ก็เหมือนเคย ทำกันมาก็ อาศัยน้ำเย็นเป็นตัวช่วย วิธีการปฏิบัติวิธีง่ายที่สุด ถ้าโยมลองดูตอนนี้โยมกำหนดเลยเหมือนอาตมากำหนด อาตมาเองนั่งภาวนาแรกๆก็เหมือนโยมนี่แหละ ครูบาอาจารย์ก็ให้สอนสมาธิ นึกพุทโธพุทโธไว้ ตอนนี้ญาติโยมก็รวบรวมนึกพุทโธไว้ทุกคนฟื้นหาพุทโธ พุทโธพุทโธไว้ การนึกพุทโธเนี่ย ให้ระลึกพุทโธโยมนะ เราก็ต้องระลึกพุทโธไว้ นะ น้อมนึกให้น้อมระลึกเข้ามาสู่ที่ ข้างในของเราคำว่านึกพุทโธต้องอยู่ข้างในนะ อย่าให้อยู่ข้างนอก ให้อยู่ข้างใน ให้นึกเข้ามาสู่ข้างในนึกพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆไป ตอนนี้วิธีการทำจิตให้สงบง่าย การระลึกพุทโธเราก็นึกพุทโธพุท ลงไปหน่อย โธเราก็ผ่อนลงไปหน่อย พุทก็ลงไปหน่อย โธก็ลงไปหน่อยลงไปลงไป จนสุดท้าย มันก็ลงความรู้สึกตรงนี้ มันลงไปถึงกระเพาะเรา เหมือนที่อาตมาเอาน้ำเย็นเป็นตัวช่วย ถ้ามีน้ำเย็นโยมอยู่น้ำเย็นตรงนั้น โยมกินเดี๋ยวนี้ก็ได้ กินปุ๊บความเย็นนี้มันจะนำพาไป เพราะน้ำเย็นนี้มันไม่ออกไปข้างนอก มันก็ลงลึกเข้าไป ลึกเข้าไปแต่อันดับแรก ต้องใช้สติให้ทัน ทำสติของเราให้ทันในการระลึกกับน้ำเย็นที่ลงไปต้องให้ทัน และต้องสังเกตให้ดีๆด้วย นะเราการที่สังเกตได้ดีก็ต้องทิ้งทุกอย่าง ให้เหลือแค่ผู้รู้อยู่ตรงนั้น ถ้าเราสังเกตเขาดีๆเรื่อยๆจับเขาได้เมื่อไหร่ผู้ความรู้สึกนี้ นะพุทโธพุทโธเรื่อยๆไป ตอนนี้ไปถึงความเย็น ความเย็นก็ลงลึกเข้าไปเราก็ตามไปตามไปเรื่อยๆสุดท้ายความเย็นมันก็ไปอยู่ในกระเพาะเรา ความรู้ก็อยู่ในกระเพาะเราเท่านั้นนะ ทำไมถึงอยู่ตรงนั้น ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงตรงอยู่มันก็อยู่ตรงนั้นเลย ถึงเราที่อาตมาเอาใบน้ำเย็นน่ะ เป็นตัวช่วยก็คือเพื่อเข้าไปสู่ตรงกระเพาะได้เร็วขึ้น เพราะไม่ต้องจินตนาการ กินน้ำเย็นปั๊บมันลงไปเลย ลงปั๊บเราก็ตามไป ตามไปก็ไประลึกดูให้ดี นึกไปนึกไปเรื่อยๆเพราะน้ำเย็นจะเย็นมากเย็นน้อย ก็แล้วแต่เราก็ต้องไปนึกอยู่ตรงนั้น ทำไมต้องนึกอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเรามาฝึกสมาธิ เรามานั่งสมาธิ สมาธิต้องการมีฐานที่ตั้งของสมาธิ ฐานที่ตั้งของสมาธิอยู่ตรงไหน น้ำเย็นเป็นตัวช่วยได้ดีมาก กินเสร็จแล้วฐานสุดท้ายของมันก็คือน้ำเย็น น้ำเย็นลงถึงตรงไหน ฐานมันก็ลงอยู่ถึงตรงนั้น ให้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงสุดท้ายปลายทางมันนะ ก็พยายามระลึกไว้ ถ้าเรามีสติดี การระลึกของเราก็ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าสติเราของเราสติไม่ค่อยดี การระลึกก็ไม่ชัด การไม่ชัดก็ไม่จากอะไรโยมนะ ก็มาจากการที่เราไม่ปล่อยลงไป ถ้าเราปล่อยสติสตังของเราเรียบร้อยปล่อยเต็มสูตรเลย มันก็ลงไปง่ายเหมือนเราปล่อย ลูกดิ่ง พ้นจากมือเรา ลงยังไงก็ลงนั้นเพาะเข้าไปเลย ตอนนี้มันไปลงอยู่ตรงกระเพาะเราเราก็นึกไว้นึกไว้ ก็พยายามระลึกตรงนี้ เอาผู้รู้ตรงนี้แทนคำว่าพุทโธ ผู้รู้อยู่ตรงนี้ก็แทนว่าพุทโธพุทโธก็แล้วกัน ตอนนี้เราก็ทำความรู้สึกตรงนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆไป พยายามรู้สึกไปเรื่อย การที่ให้รู้สึกต่อไปเรื่อยๆตรงนี้เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องการให้จิตของเราออกไปข้างนอก เพราะจิตออกไปข้างนอกมันจะเข้าข้างในไม่ได้เลย เข้าลำบากที่สุด เหนื่อยมาก เพราะถ้าจิตมันออกไปข้างนอกมันเหนื่อย พอมันไปมันไม่เคยหยุด ไปสารพัด ยิ่งมานั่งภาวนาด้วยยิ่งไปหนัก ไม่ใช่ว่านั่งสมาธิแล้วมันจะไม่ไปนะ มันไปฮะ แต่งั้นวิธีที่เราจะสอนให้มันไปทำไง มันก็จำเป็นต้องเอาน้ำเย็น สักแก้วหรือสองแก้วให้มันลงอยู่ตรงนั้นเลย โดยที่มันน้ำเย็นมันไปไหมถ้าน้ำเย็นไม่ไปเราก็อยู่ตรงเอาน้ำเย็นนะ ความเย็นตรงนั้นนะถ้าเกิดน้ำเย็นนะถามว่าจะเอาน้ำเย็นไหมไม่เอาแต่ให้รู้ว่าความรู้สึกนะ คำว่าเย็นมันอยู่ตรงนี้ เพื่อเราเอาความรู้สึกของเราให้หยุดอยู่ตรงนี้ได้ ดังนั้นการที่เราเอาสติของเราหยุดอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่นานๆนานๆไปนานๆไปนานๆไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดความจำเราก็จำอยู่ตรงนี้จำรู้อะไรไหม จำอยู่กับผู้รู้รู้อะไรไม่รู้แต่รู้อยู่กับผู้รู้อยู่ตรงนี้ ถ้ารู้ลำไส้ไหมก็ไม่รู้ รู้ตับไตไส้พุงไหมก็ไม่รู้แต่รู้อยู่ ในตำแหน่งนี้แต่ทำไมถึงไม่มีกาย แต่นี่ความรู้สึกตรงนี้เราก็ต้อง ปล่อยทุกอย่างถึงจะลงหมดนะ ถ้าเราเทน้ำมันไม่เข้าปากขวด น้ำก็ไม่เต็มขวดที ถ้างั้นสติของเราต้องปล่อย ลงให้มันเข้าปากขวดเลย ถ้าเข้าไปในขวดปั๊บน้ำก็จะอยู่นิ่งเลยนะก็อยู่ตอนนั้นแหละ ตอนนี้ความรู้สึกเราก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเราจะบริกรรมพุทโธไม่บริกรรมพุทโธก็ไม่สำคัญแล้วตอนนี้ เพราะอะไรเพราะเราจับผู้รู้ได้แล้ว ถามว่าผู้รู้ตรงนี้มันเป็นลักษณะอย่างไรไหมผู้รู้ตรงนี้ไม่มีลักษณะอะไรเพียงแต่รู้นั่นเองนะแต่ถามว่ารู้กายไหม ถ้าเราจับผู้รู้ตรงนี้กายก็คือนอก กายของเราก็คือข้างนอก จิตเราก็คือข้างใน เราถามว่ามันข้างในไหมก็เหมือนอยู่ข้างในอะ คล้ายๆมันอยู่ข้างใน แต่ไม่อยู่ข้างนอก ดังนั้นถ้าจิตเรารู้สึกเราจำความข้างในได้แม่นยำนะ จับข้างในได้แล้ว จับข้างในได้แล้วแล้วก็จำข้างในได้แล้ว ข้างนอกที่เราเคยจำมันก็จะลืมไป คือแต่ก่อนเราอยากลืม มันก็ลืมไม่ได้ เราอยากตัด ตัดแล้วก็ไม่ขาด ตัดนาทีนี้ก็มีนาทีใหม่ก็ไม่อีก ตัดถึง3 ชั่วโมงไม่ขาด ทำไมถึงไม่ขาดเพราะตราบใดที่เราคิดว่าเรายังตัดมันอยู่ มันจะขาดได้ไงถ้าขาดก็ไม่ได้ตัด แต่งั้นในความจิตที่ออกข้างนอกเนี่ย ถ้าเราคิดว่ามันไม่ออก มันก็จะไม่ออก แต่เราคิดว่ามันออก มันก็ออก แต่งั้นจิตจริงๆอ่ะ มันไม่มีการเข้าการออกอยู่ตรงนั้น แต่งั้นการระลึกรู้ตรงนี้ลึกไปเถอะ อย่าไปกลัวอะไรเลยฮะทำไปเถอะ เราก็พยายามทำให้เกิดความรู้สึกตรงนี้ สุดท้ายคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยที่อาตมาพูดนะ พระพุทธเจ้าคือผู้รู้ นะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือนี่ แล้วสาวกของพระพุทธเจ้าก็อยู่นี่ ก็อยู่ในที่เดียวกันคำว่าสรณะ คำว่าสรณะของเราคือผู้รู้ว่าผู้รู้เป็นสรณะของเรา พระพุทธเจ้าเป็นสรณะพระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์เป็นสรณะตรงผู้รู้สึกอยู่ตรงนี้เป็นสรณะ เราอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นสรณะเป็นขาด ถ้างั้นเราต้องรวบรวมสติจิตใจของเราให้เกิดศรัทธา เกิดศรัทธาความเลื่อมใสในผู้รู้ตรงนั้น ถ้าเราเกิดศรัทธาความเลื่อมใสหมายความว่าเรามีสรณะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันเป็นอย่างนั้นการภาวนา เราต้องปลงจิตปลงใจลงไปให้หมดอย่าไปกังวล อย่าไปกังวลว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปคิดจินตนาการถ้าเราคิดเมื่อไหร่มันก็ออกเลย ถ้าเราไม่อยากออกอย่าไปคิดมัน ถ้างั้นจิตอยู่ตรงนี้มันก็อยู่เรื่อยๆไป ถามว่าอยู่นานเท่าไหร่ ก็มาท่านโยมอยู่ตรงนี้ ถ้าใครมีความรู้สึกอยู่แค่5 นาทีหรือ10 นาทีมันก็จะอยู่เป็นเดือนนะ หรือเป็นปีเลยก็ได้หรือบางครั้งเป็นตลอดชีวิต ทั้งนั้นการฝึกสมาธิที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ศาสนาสมาธิก็คือมาจากการพุทธเจ้า ท่านนั่งสมาธิแล้ว รู้แล้วนั่งอย่างไรตายแล้วไม่เกิด นะถึงท่านประกาศศาสนามาศาสนาที่ตายแล้วไม่เกิด นะตายแล้วไม่เกิด เราถามว่าตั้งจิตอยู่ตรงไหนถึงไม่เกิด ก็ถ้าโยมมีความรู้สึกลงไปเหมือนที่อาตมาบอก โยมก็จะบอกตัวเองได้เลยว่าจิตของเราถ้าเราอยู่ตรงความเย็นถ้าเรามีความจำข้างในแล้ว ถามว่าเราต้องเกิดไหม เพราะจิตตรงนั้นมันจะบอกตัวเองได้เลยนะไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ใดบอกถ้าเราถึงตรงนั้นมันจะบอกคำเดียวว่าตายแล้วไม่เกิด แต่ถ้าไปที่อื่นก็ตายแล้วต้องเกิดแต่ถ้าไปตรงนั้นจะตายแล้วไม่เกิดเพราะอะไร ทำไมถึงตรงจุดตำแหน่งที่เราให้รู้ตรงนั้นว่า เจอแล้วถึงตายแล้วไม่เกิดเพราะอะไร ก็เพราะจิตตรงนี้จิตที่พุทธเจ้าท่านรู้ ท่านบอกถ้าเขาใครไปถึงอยู่ตรงนี้ก็ตายแล้วไม่เกิดนั่นเอง ดังนั้นการภาวนาของเราต้องเข้ามาข้างในให้ชัด อย่าไปข้างนอก อย่าไปคิดว่าตัวเองมีสติปัญญา ที่ปัญญาตัวจริงๆอ่ะนะปัญญาของเรานะมี แต่ถ้าปัญญาสังขารมันมีการปรุงแต่งตลอด แต่ถ้าปัญญาสมาธิ มันมีอย่างเขาเรียกว่าวิปัสสนาสมาธินั่นนะ จะปรุงไม่ได้โยม มันจะปรุงแต่งไม่ได้เลยฮะ ทั้งนั้นจิตที่ปรุงแต่งไม่ได้รู้จะปรุงไม่ได้นั่นแหละ จิตตรงนั้นเขาเรียกว่าจิตมันเริ่มเป็นอิสระจิต ทำไมถึงบอกอิสระจิตเพราะมันปรุงไม่ได้ ถ้าจิตปรุงได้ไม่เป็นอิสระ ถ้าจิตปรุงไม่ได้นั่นคืออิสระ แล้วปรุงไม่ได้แบบไหนอ่ะมันมีแต่ผู้รู้ ผู้รู้ตรงนี้ไม่ปรุงเหรอผู้รู้ตรงนี้รู้จริงๆจะไม่ปรุง แต่ถ้ารู้ไม่จริงก็จะมีการปรุงแต่งเหมือนกันมันเป็นลักษณะเนี้ย ถ้างั้นโยมเข้าไปสู่ตรงนี้ จนให้เกิดว่าผู้รู้ ผู้ตื่นเป็นสรณะของเรา ไม่มีสรณะอื่นใดยิ่งกว่านี้แล้ว นั่นจิตตรงนั้นอ่ะ โยมก็จะเข้าใจเอง ถามว่าจิตตรงนั้นจะเป็นสมาธิไหม ถ้าคิดว่าโยมเอาผู้รู้เป็นสรณะ มีคำพูดคำว่าสมาธิสมาธิคือความตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ในตำแหน่งตรงนั้น ถ้าความตั้งมั่นคือตั้งมั่นในสรณะของเรานี่เองสมาธิ คือตั้งมั่น ในพระพุทธเจ้าของเราไม่มีอย่างอื่นมาแทรกแซงได้ ทั้งนั้นจิตตรงนี้เราต้องเข้าไปสู่ตรงนี้ให้เกิดความลึกซึ้ง อย่าไปกังวล การภาวนาอย่าไปกังวลจะใช้ความลังเลมาความเลสงสัยในการนั่งภาวนา เราไม่ต้องสงสัยถ้าเราสงสัยเราก็จะไม่เจอสิ่งที่ไม่สงสัย เพราะจิตของเราถ้าไปเจอจิตจริงๆแล้วความสงสัยก็จะหมดไป ถ้าเราไม่เจอจิตจริงๆอ่ะมันจะเกิดความสงสัย ความสงสัยนั้นเขาเรียกสังขารอยู่ไหม สังขารจะมีความสงสัยสงสัยนู่นสงสัยนี่สงสัยนู่นทั้งสารพัดที่สงสัยอันนี้เขาเรียกสังขารการปรุงแต่ง ทั้งนั้นจิตของพระพุทธเจ้า ที่ท่านบรรลุธรรมแล้วนั้นพ้นจากสังขารอยู่ไหม ท่านพ้นจากสังขารแล้วถึงจิตท่านเป็นอิสระ นะเพราะไม่อยู่ในสังขารแล้ว ดังนั้นจิตตรงนี้ใครๆก็ทำได้ ทำมีวิธีทำได้ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจเอง ดังนั้นในการฝึกสมาธิ ถามต้องเร่งความเพียรไหม เร่งเดินจงกรมไหม เร่งโน้นเร่งนี่ไหม อาตมาว่าต้องการให้โยมเร่งสติดีกว่า ท่านโยมเร่งสติไม่ต้อง มีทางจงกรมก็ได้ ถ้าเร่งสติของเราให้หยุดอยู่ที่ในตำแหน่งที่เราต้องการก็คือผู้รู้ว่าเย็นตรงนี้ ไอ้นี่ตัวเพียรเขาเรียกจิตเพียร กายเพียรจิตเพียรนะแต่ก่อนเราเคยกายเพียรแต่ตอนนี้เราเอาจิตของเรามาเพียรเพียรอะไรเพียรรู้อยู่แค่นั้น นะพยายามระลึกรู้อยู่ตรงนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆไป สุดท้ายความจริงๆมันก็เป็นอัตโนมัติโยม ที่ว่าเป็นอัตโนมัติเพราะอะไร เพราะมันรู้ได้ตลอด ถามว่าลืมไหมไม่ลืม แล้วรู้ไปที่อื่นไหมไม่รู้ นะ ไม่รู้รู้ได้แค่นี้ นั่นผู้รู้ตรงนี้ที่คนต้องการที่สุดว่ารู้แล้วอยู่ได้ตลอด ดังนั้นการภาวนาเราต้องพยายาม ทำให้เกิดความลึกซึ้ง ในตรงนั้นให้มากที่สุด เพราะการภาวนามันเป็นส่วนตัว มันไม่ใช่เป็นส่วนรวมส่วนตัว ตัวใครตัวมันใครมีปัญญาจะยกพวกมาเผาขุดตัวอะไรก็ได้หมด นะ ดังนั้นการภาวนาต้องพยายามน้อมเข้ามาสู่ข้างใน ให้เกิดความลึกซึ้ง ดังนั้นถ้าจิตมันมีความว่างแล้วโยม ถ้าจิตโยมหยุดแล้ว บางคนบอกจิตที่มีสมาธิแล้วต้องไปพิจารณากาย อาตมาบอกไม่ต้อง เพราะไม่ต้องเลยคนเราถ้าเราเข้ากลางบ้านแล้วไม่จะต้องไป อย่าไปยุ่งผนังบ้านทำไมฮะ ถ้าเราอยู่ผนังบ้านเราก็เป็นทาสของผนังบ้าน แต่ถ้าเราอยู่ตรงกลางบ้านก็เราไม่ต้องเป็นผนังบ้าน จิตของเราชั้นใดก็เป็นอย่างนั้น นะ มันจะเป็นลักษณะเดียวกัน นะดังนั้นการภาวนาของเราก็พยายาม รักษาดวงจิตดวงใจของเรา ให้อยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ชัดเจนขึ้น ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็จะมีความสุขมาก ความสุขของกายไม่เหมือนความสุขทางใจนะ เพราะความสุขทางใจมันลึกซึ้งมา ก็ต้องพยายามทำรู้เรื่อยๆ พยายามระลึกไว้ พยายามนึกไว้ให้ดีนึกไปนึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป อย่าไปเผลอมันนะ ถ้าเราเผลอมันก็ออกข้างนอกเผลอแล้วก็ออกข้างนอก ตอนนี้ถ้าจิตเราลงรวมไปแล้วเป็นหนึ่งแล้ว ไม่มีอะไรในผู้รู้ตรงนั้นมีแต่รู้อยู่กับความว่าง แต่การรู้อยู่กับความว่างตรงนี้แหละ จิตตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกได้ คือจิตปกติแล้วนะ การที่เราภาวนามันจะเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเกิดว่าเราภาวนาแล้วถ้าเกิดตายแล้วจะไปเกิดอะไร ตัวองค์ภาวนานี่แหละเป็นตัวชี้วัด วัดดีที่สุดว่าเกิดหรือไม่เกิด นะเกิดหรือไม่เกิดบางคนก็บอกว่า ครูบาอาจารย์ท่านเป็นนิพพานไปแล้ว แต่มาถามเรื่องจิตตรงนี้กลับไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเพราะว่าเพราะไม่ได้ไปตรงนั้น ดังนั้นการภาวนาของเราก็ต้องใช้ความ ระลึกรู้อยู่ตรงนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไป พยายามกันทำมากๆนะเพราะครูบาอาจารย์ก็ไม่มีใครด่าเราแล้ว มีแต่ครูบาอาจารย์อ่อนๆอย่างตะพวกตมาเนี่ยจะมาด่าโยมก็ด่าไม่ได้ จะไปยาว่าโยมทุกทีทุกห้าไม่ได้เพราะโยม นี่เปราะบางก็เจอว่านิดเดียวไม่เข้าวัดแล้วไปเลยออดหลอดเลยไม่ว่าแล้ว ไม่รู้ภาวนาเป็นลูกศิษย์พุทธเจ้าอย่างไร ถึงเปราะบางมากจริงๆเลยฮะ ลูกศิษย์พุทธเจ้าต้องเข้มแข็งต้องมีความอดทน นะ ดังนั้นการภาวนาของเราก็ต้องพยายามเน้นเข้าไปดูข้างใน เอาข้างในลึกๆเข้าไปเลยไม่ต้องไปที่อื่นแล้วดูข้างในข้างในอะไรเดี๋ยวข้างในก็จะจัดการเอง ดูไปเรื่อยๆไป พยายามระลึกไว้ อย่าไปที่อื่นนะ ลึกไว้ลึกไว้ลึกไว้เรื่อยๆไม่ต้องพิจารณากายนะ ทำพิจารณากายเมื่อไหร่ยุ่งเมื่อนั้นเลยนะ พยายามดูจิตของตัวองค์ให้ดีพยายามลึกไปนึกไปเรื่อยๆไป นะเพียรของอาตมาคือเพียรอะไรเพียรที่สติ ถ้าสติเราระลึกรู้อยู่นี่คือความเพียรนะ ไม่ใช่ความเพียรตอนที่เราไปนั่งภาวนานะ หรือความเพียรตอนที่เราเดินจงกรมไม่ใช่นะ เอาสติเพียรนะโยม นะถ้าเอาสติเพียรสมาธิก็พร้อมจะเกิดได้ ดังนั้นการภาวนาเราต้องพยายามเอา พระพุทธเจ้าเป็นสรณะพระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์เป็นสรณะอย่างนี้ ให้มีการต่อเนื่องต่อเนื่องกันไป มันก็ไม่ยากอะไรโยมฮะการภาวนาถ้าเราทำก็อาตมาทำแป๊บเดียวนะอาตมาทำแป๊บเดียวไม่นานนะจิตอาตมาก็เข้าในแล้ว เข้าในเรียบร้อยก็วันที่สองก็ถึงโลกุตระแล้ว นะเพราะโลกุตระหลวงปู่ดูลก็บอกว่าจิตของคุณไปแล้วไม่เกิด กลับแล้วไม่เกิดเพราะอะไรเพราะจิตมันเป็นสิ่งที่บ่งบอก ได้ทันทีมันก็เป็นสิ่งที่ชัดเจน ดังนั้นเรารักษาจิตและสายใจของเราให้มั่นคง ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าเอาสิ่งอื่นมาแทรกแซง เพราะสิ่งอื่นนี่ไม่ใช่ธรรมแน่นอนนะ อันนั้นเขาเรียกมาร มารของเราคือทำให้เราภาวนาไม่สงบ นะภาวนาไม่สงบ เพราะมารที่มันกวนได้ตลอดเวลาทั้งนั้นที่กำจัดมารต้องหยุดถ้าหยุดเสร็จแล้วมารก็มันก็ทำอะไรไม่ได้ นะดังนั้นการภาวนาของญาติโยมทั้งหลายก็พยายามกันทำตรงนี้ ให้มันเกิดความลึกซึ้งเกิดความเข้าใจ อย่าให้แต่ครูบาอาจารย์เข้าใจโยมก็ต้องเข้าใจได้เหมือนกัน นะอันนี้ก็นาฬิกามันเตือนแล้ว มันกรึ้งกรังกรึ้งกรังแล้ว พอรู้ว่า พูดมากเดี๋ยวนาฬิกามันก็เตือนบอกพอแล้ว เพราะนาฬิกา มันเป็นสิ่งที่บ่งบอก ตอนนี้อาตมาวันนั้นอันนี้นอกธรรมะนะ ที่อาตมางานหลวงพ่อพุธ อยู่ตรงนี้วางดอกไม้จันทร์ อาตมาก็มางานหลวง